มีความกว้างขวาง ค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นสำหรับเรทนี้คือเรทฟรีดาวน์เลยค่ะแม็กไลเนอร์ใหม่ทั้งคู่เลยค่ะ ด้านท้ายไม่ค่อยได้บรรทุกของมาสักเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ รถสวยนะคะพ่อหนุ่มหล่อสองคันนี้เลยนะคะ เอาความพิเศษ ความหล่อและในความของการทุบราคานะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้รถสวยไปใช้งานนั่นเองนะคะสองหนุ่มนี้ถ้ามองเผินๆนะคะ ไม่แตกต่างเลยใช่ไหมล่ะ เพราะเขามีจมูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็น Vigo Champ นั่นเองค่ะ เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะคะ เรามาเริ่มที่สีขาวกันดีฝ่านะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Vigo Champ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เป็นตัว J สำหรับคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสีขาวเป็นตัวเตี้ยเปิดแคปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราไม่มีอะไรพิเศษมาก นอกจากมีความเป็นสีเดิมรถสวย ไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ได้ล้อใหม่นะคะ เป็นล้อกระทะด้วยตัวของเขาเลยนะคะ ภายในของน้องอ่าเรามาดู ภายในของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นคอนโซลสีเทาเลยนะคะ เปิดแคปแล้วเรียบร้อยนะคะ มีความกว้างขวาง ค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นสำหรับเรทนี้คือเรทฟรีดาวน์เลยค่ะ ใช้เงินจองรถเพียง หนึ่งพัน นะคะ กับบอยรถบ้านของเรานะคะสำหรับคันนี้ให้ราคาพิเศษไปเลยทุบราคากันเลยนะคะ เหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่าใครสนใจนะคะเป็น Vigo Champ ปี สองพันสิบสี่ ก็อย่าลืมทักแชทกันได้เลยนะคะ ไปดูเป็นพ่อหนุ่มหล่อสีบรอนซ์อีกหนึ่งคันค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
สำหรับคันนี้น้องเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ กระจังหน้าไม่แตกต่างนะคะ มีความปีห่างกันเพียงหนึ่งปี สำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว E นะคะ ทุกคน ตัว E คอนโซลด้านในของเขานะคะ ด้านนอกเป็นสีบรอนซ์นะคะ เรามาดูภายในกัน ภายในของคันนี้นะคะ จะเป็นสีครีมค่ะ สีครีมตัดเทา เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความคลาสสิกมานิดหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนกับเก้าพัน บาทเท่านั้น เพราะว่าน้องเป็นตัว E ก็คือเป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ ด้านท้ายกันนิดหนึ่งนะคะ สัญลักษณ์เขาจะมีสัญลักษณ์อยู่เลยนะคะสำหรับ Vigo Champ นี่เลยก็คือตัว E นะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้เปิดแคปตัวเตี้ยน่าใช้งาน แม็กไลเนอร์ใหม่ทั้งคู่เลยค่ะ ด้านท้ายไม่ค่อยได้บรรทุกของมาสักเท่าไหร่นะคะ ค่างวด เจ็ดพัน บาทเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถสวย รถปรับราคารถทุบราคาพิเศษนะคะ มาจัดกันได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ บอยรถบ้านของเรานะคะ มีรถที่ตรวจกู Inspection นะคะ ตรวจทุกคันนะคะ และที่สำคัญนะคะ สามารถใช้ดอกเบี้ยที่ สองจุดเก้าเก้า นาน เจ็ด ปีได้เลย ออกรถเดือนสิงหาคมนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่า สามพัน บาทนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากได้รถนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูที่ YouTube ของบอยรถบ้าน TikTok ของบอยรถบ้าน และเพจของบอยรถบ้านด้วยกันทั้งหมด สี่ สาขาได้เลยนะคะ หรือทักแชท แอดไลน์ลิงก์นะคะ เบอร์โทรของแต้วด้านล่างได้เลย สวัสดีค่ะ